สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปจองตั๋วคอนเสิร์ต TAEYEON เนาะที่จะจัดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบ นะ จะไปจองตั๋วที่ Seven-Eleven ก็คอนเสิร์ตนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมคอนเสิร์ตอันนี้เลย และเดี๋ยวไปเจอกันที่ Seven-Eleven ว่าเราจะได้จองตั๋วหรือเปล่านะ ที่ทันเดอร์โดม ไปเจอกันที่เซเว่น ตอนนี้อยู่ที่เซเว่นนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เวลา สิบโมงสามสิบห้านาที สิบเอ็ดโมงก็จะเปิดจองบัตร เราจะรอในเซเว่นจนถึง สิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบแปด อีก สิบสอง นาทีก็ถึงเวลาจองตั๋วกันแล้ว ตื่นเต้นมากเนาะตอนนี้ อยู่ในเซเว่น ยังอยู่อีกเหรอ จะได้ไหมตั๋วเนี่ย ต้องได้ เดี๋ยวไปเจอกัน เอาตรงไหนก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
สามพันโซนไหนก็ได้ครับ
เอาสองพันก็พอ
สามพันโซนไหนโซนไหนก็ได้สามพัน สามพัน H ก็ได้ครับ H B E หรือ S อะไรก็ได้ครับ เอาเลยสามสี่ก็ได้ครับ สี่เลยครับ เจ็ดก็ได้
เอาสองพัน
สองพันหมดหมดเลยเห็นไหม
สองพัน
หมดเลยเห็นปะศูนย์หมดแล้ว
ฮะ
ศูนย์หมดแล้วเห็นปะ
อ้าวพี่ก็ยอมไม่ได้นะ
เออหมดแล้วไง เอาโทรศัพท์ยอนมาเร็ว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 โทรศัพท์ยอนเผื่อจองในเน็ตได้เร็วเร็วโทรศัพท์มา
รับติดต่อ
เออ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  อันยองครับทุกคน วันนี้เราก็ได้บัตรคอนเสิร์ต TAEYEON มาแล้วนั่นเอง จากคลิป เอ้ยจากเมื่อกี้ที่ดูภาพกันไปเป็นตอนเราไปซื้อที่ Seven Eleven เราไม่ได้อัดตอนได้มาตอนแรกคือจะเล่าก่อนว่า ตอนแรกอะ บัตรอะเราจะเอาสักสองพันไม่เกินสามพันใช่ไหม เสร็จแล้วไอ้จองอะ คือพนักงานเซลเราไปจองที่เซเว่นเนาะเสร็จพนักงานเซเว่นอะ
เราจะใช้กล่องโฟมเราไปหรือว่า
พนัก พนักงานเซเว่นกดไม่ทัน
เราจะใช้กล่องโฟมเราไปใส่น้ำแข็งเองหรือว่าจะยืมของวัด
คือกดอะกดได้แต่ว่ามันเอ่อ ยังไงอะ
ถังใหญ่เบ้อเร่อเลยใส่
ก็คือกดไปแล้วปุ๊บ นาทีแรกอะคือเที่ยงสิบเอ็ดโมงเลยนะ
กลัวว่าจะหยิบลำบาก
กดเข้าไปสองพันอะ
ถังแข็งอ่ะของวัดเบ้อเร่อเลย
พอกดเลขปุ๊บพอกดเลขที่นั่งมันมีแบบที่นั่งที่นั่งที่นั่งแล้วมีกากบาทใช่ไหมพอเขากดเลขที่นั่งปุ๊บ
สูงด้วย
เลขที่นั่งนั้นกากบาทเลยก็คือเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อะไรหรือว่าเอาแค่กล่องโฟมเล็กๆของเราไปเพราะเราใช้ไม่มากไง
และพอ ผ่านไปหนึ่งนาทีปุ๊บ
น้ำแข็งเรา
เต็มทุกที่หกพันสี่พันห้าสี่พันสามพันสองพัน
ก้อยตักจะตักแค่กระสอบเดียวอ่ะ
เต็มหมดเลย
สั่งสองลูกแล้ว
คือแบบแย่มาก
ตูดเอง
ไม่รู้จะทำยังไง
สำหรับ
เราก็เลยแบบเขาบอกว่ารอบัตรหลุดได้เราก็เลยเออรอบัตรหลุดก็ได้วะ พอรอบัตรหลุดปุ๊บหลุดรอบที่หนึ่งยี่สิบนาทีผ่านไป
กล่องโฟมกล่อง
หลุดรอบที่หนึ่งก็
อีกกล่องหนึ่งสำหรับแยก
เราก็ให้พนักงานเซเว่นจองสามสองสามสี่ก็ได้สองพันสามพันสี่พันอะไรก็ได้ที่ไม่ไม่ถึงหกไม่เอาหกพันกับสี่พันห้าเพราะเราขี้เกียจยืนใช่ไหม
ก็ได้ที่สะอาด
นั่นแหละ พนักงานเซเว่นก็กดจองให้ไม่ได้อีก ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงก็ไม่ได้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 คือทำแบบนี้จนไม่ได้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 ไปหลายรอบมาก
ไม่ได้ใช้ของเราเอง
จนผ่านไปสองชั่วโมง
ไม่ยอมคืนเอาอะไรไปไม่ไม่
มันก็จะเป็นสองชั่วโมงใช่ไหม
เปล่าเปล่า
ก็มีที่ยืนโผล่ขึ้นมา available คือที่ยืนมันจะเขียนเป็น available กับไม่ available ใช่เขียนก็ว่า not available ใช่ไหม และที่ยืน available เราก็แบบ
เขา
เฮ้ย มันไม่ได้ที่อื่นแล้ว เอาเอาไปเถอะปะ สุดท้ายเราก็ได้มาที่ยืน สี่พันห้าร้อย บาท
เนี่ยของไอ้เจี๊ยบสองใบ
ที่ยืนสี่พันห้าร้อย บาทเราก็ได้มาแล้วนี่
ตอนมันเอามามันมันแปะให้ฉันใบหนึ่ง
ให้ดูสลิป จะให้ดูแค่ไม่ให้ดูด้านล่างเนาะจะปิดไว้ จะให้ดูแค่ว่าได้โซนอะไรเลขอะไรยังไง ให้ดูแค่นี้
เขาก็น่าจะเฉย
แป๊บนึง
ของเฉยเขา
นี่อ่ะ
ของเราเอง
นี่ เห็นปะ
ของเราเองก็
TAEYEON solo
แยกไป
per concert person in BANGKOK เลขที่จองเนาะ แล้วก็มีชั้นหนึ่งโซน เอ แอล
อย่างของเขายางรถยนต์อะไรต่อ
นี่
อะไรระวัง
all ticket ก็คือได้มาแล้วนะ เป็น สี่พันห้าร้อย บาท คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้ <laughs> มันจบง่ายไปไหม สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าวันคอนเสิร์ตจะถ่ายวิดีโอมาให้ดู ถ่ายมาทุกเพลงเลย จะพยายามถ่ายให้ได้นะ เพราะเราอยู่ที่นั่งนี่ที่ยืนใกล้ที่สุด เราจะพยายามถ่ายมาให้ทุกคนดูให้ได้นะ อย่าลืมติดตามชมคลิป
แดงก็เอาไปแล้วไม่เอา
คอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตก็จะคลิปอาจจะไม่ได้ออกวันที่มีแสดงเลยเนาะ เพราะเราต้องนั่งตัดต่อก่อน
อะไร
ทีนี้บ๊ายบาย
มาแล้ว
บ๊ายบาย ใครได้ไปดูก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะ แล้วบอกกันนะว่าที่ได้ราคาเท่าไหร่ โซนอะไร บ๊ายบาย ไปแล้ว